คนเริ่มรู้จักบริษัทบ้านในโฮมเราไม่สามารถที่จะแบบว่าเออถอยได้ครับถ้าเราทํางานที่เรามีความสุขและเราชอบอะต่อให้ไม่ได้กําไรเราก็ทําได้อะครับเมื่ออุปสรรคไม่ใช่คําตอบที่ทําให้เขายอมแพ้แต่กลับมุ่งมัน่นพิสูจน์ตัวเองจนสร้างยอดขายบ้านน็อกดาวน์ได้ปีละกว่า300หลังเขามีแนวคิดในการทําธุรกิจอย่างไรไปฟังกันเลยครับไปกันมาครับ5้าปีสาหรับธุรกิจบ้านไทยโฮมมีวันที่ท้อถอยที่สุดในการทำธุรกิจบ้างไหมครับมีครับวิศวกรของบริษัทนะครับโฟแมน เขาเหมือนกับว่าคอร์รัปชันในบริษัทต,ตอนนั้นคือลักษณะเป็นมือขวาเลยเราก็ให้เขาคุมงานไซส์งาน5้าไซส์งานมีรีสอร์ทด้วยรีสอร์ทใหญ่และอีกสี่ไซส์งานเป็นบ้านลูกค้าคมาทราบทีหลังว่าค่าแรงช่างแต่ละที่นี่เขาแทบไม่จ่ายเลยไปเบิกของรลาววัสดุก่อสร้างแถวหน้านง,งานลูกค้าใช้ชื่อบริษัทเบิกแล้วก็ไม่จ่ายตังค์แล้วก็แอบ,บเอาวัสดุเราไปสร้างบ้านให้ลูกค้าของเขาเองโอ้โหตรงน,นั้นก็เหมือนว่าเป็นบทเรียนให้เราเริ่มที่จะ ระวัดระวังตัวมากขึ้นในการทํางานมีระบบมากขึ้นทําทั้งที่ไม่ได้ตังค์ไม่ได้กําไรขาดทุนด้วยก็ต้องทำอ่ะเพื่อรักษาชื่อเสียงที่เราสร้างมาค่ะคือเราก็ต้องแบบเออต้องทําให้จบงานให้จบทํางานให้ดีอ่ะเพื่อให้ลูกค้าอย่างน้อยอ่ะเขาไม่บอกต่อไม่เป็นไรขอให้เขาแบบว่าเออเขาได้บ้านที่มีคุณภาพแล้วเขาอยู่เพราะแฮปปี้ก็พอแล้วอะไรเงี้ยครับนาตอนนั้นท้อไหมเหนื่อยท้อแต่ว่า ไม่ถอยครับก็คือต้องสู้ต่อไปครับคนเริ่มรู้จักบริษัทบ้านในโฮมเริ่มรู้จักคุณภาพของงานของเราครับเราไม่สามารถที่จะแบบว่าเออถอยได้ครับคือจุดจุดนี้มันทําให้เรามีความสุขคือถ้าถ้า,ถ,าถ้าเราทํางานที่เรามีความสุขแล้วเราชอบะต่อให้ไม่ได้กําไรเราก็ทําได้อะครับบางคนเขามีอาจจะมีตังแค่สอง0,000แ,แต่ว่าจริงๆ2 0 0แส0บางคนนี่เก็บมาทั้งชีวิตอ่าเราสามารถสร้างให้เขามีบ้านอยู่ได้อะผมว่าเราว่าเออมันก็มีความสุขขึ้นมาระดับหนึ่ง โลครับตอนนี้ผมเชื่อว่าคุณโลเป็นแรงบันดาลใจให้คุณผู้ชมของเราหลายๆคนถ้าเขากำลังค้นหาตัวเองและอยากาประสบความสำเร็จเหมือนคุณโปบ้างถ้าคุณโลต้องให้กำลังใจเขาจะบอกเขาว่าไงครับก็ถึงกับคนที่อยากจะทําธุรกิจของตัวเองนะครับอย่างแรกเลยครับหาสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารักถ้าถ้ารักแล้วก็เจอสิ่งที่เรารักที่เราชอบเนี่ยเราจะทํบมันได้นานและมีความสุขถึงแม้ว่าครั้งแรกครั้งสองครั้งสามอาจจะผิดหวังแต่ว่า การผิดหวังและความล้มเหลวนะจะเป็นแรงขับดันนะครับทำให้เราประสบความสำเร็จในที่สุดนะครับตรงนี้จากเด็กบ้านนอกตัวเล็กๆที่อยู่จังหวัดชยัยนาทนะครับเปิดบริษัทตอนนี้ส่งบ้านให้ลูกค้าทั่วประเทศไทยนะครับหลายร้อยหลังถ้าผมทําได้คุณผู้ชมก็สามารถเป็นอายุนอย้อยร้ล้านได้เหมือนกันครับเพราะบ้านคือศูนย์รวมความอบอุ่นของครอบครัว หลายคนจึงได้ทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อให้ได้มาซึ่งบ้านสักหลังและเขาก็คือผู้ที่เข้ามาช่วยเติมเต็มความฝันนี้กว่า5ปีกับการนำพาธุรกิจที่ก่อสร้างจากความรักแม้ต้องล้มเหลวหลายครั้งแต่เขายังมุ่งมัน่นต่อเติมความฝันจนถึงวันที่บ้านไทยโฮมก้าวสู่ความสำเร็จสารฝันให้คนอยากมีบ้านกว่า300หลังสร้างรายได้กว่า160ล้านบาทกับอายุน้อยร้อยล้านโอรัน บนโลกนี้มีกี่ล้านคนมีเหตุผลกันกีน่ร้อยอย่างาร,าร้านนี้พราะร้านนี้นี่สามารถจับเงินร้านได้จากการขายผ่าน Facebook ตอนนี้รายได้ล่าสุดเดือนที่แล้วเท่าไหร่นะครับอยู่ที่ร้านฮาร้านา้าในครั้งแรกเราออกมาเนี่ยภายในเวลาเพียงปแปดเดือนเท่านั้นเองเราขายไแปแสนกระชิ้น อยากให้ลองของใหม่ๆดูของแปลกๆใหม่ๆบ้างเท่านั้นแหะถ้าอยากให้สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราตั้นมากับมือเนี่ยมีคนชอบก็ยอมที่จะเอาเงินควักมาซื้อมันนะแค่นี้เราก็พอใจแล้ว